นั่นให้อยู่ไม่ต้องห่วงนะ อ่าก็สบายใจได้ดูแลลูกๆผมมีเสื้อมา เรียบร้อยแล้วนะครับยูรุนชัวยตัวถอด รุ่นแรกนะถ้า เดี๋ยวจะแจกเสื้อ นะ ยูรุนชัวยตัวถอดนะฮะ ข้างขวาเป็นลำไยข้างซ้าย แขนข้างซ้ายเป็นยูกิ ฟอนต์สวยงาม เป็นผ้ากีฬาได้บนผ้าฝ่ายครับ ด้านหลังเขียนว่า ด้านหลังเขียนว่า เอฟ ซี ยูกิตลอดชีพ อยู่บางแสนครับโอ้พักผ่อนเนี่ยกัน มันเจอกันหมดเขาเป็นเขาพับออก นะครับ นี่คืองานที่เรามาฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะครับเป็นผ้ากีฬานะครับ คล้ายๆครับเสื้อกีฬาเลย มาเลยครับเด้อ เสื้อใหม่ ไหทองคำ อันนี้ใส่อะไรนี่ก็ตัวใหญ่เลยที เอ็กซ์ แอล มา เสื้อมาแล้วอยู่ล้นชัวร์อย่าตัวถอด อยู่ล้นชัวร์อย่าตัวถอดผมใส่คนแรกแล้วมาครับ นิดนึงครับ อยู่ล้นชัวร์อย่าตัวถอด มีไผ่มาทั้งหลังบนท่านนอนเนี่ย ทุ่มยี่สิบ คนเดินทางมาจากพุ่นละฝนตกเล่นบ่ได้เนี่ยทั้งสองสนามเลยมั้งเนี่ย เสาแหลกก็เสาหน่อยก็เล่นบ่ได้สนามแดดเละนะฮะ ตกมันเหมือนเว้นไหมอืม อืม แล้วก็ ยูกิกับการธนากะฝนตกกันครับนมเก่า บริตะเล่นบ่ได้ ฝนมันตกแห้งกว่า คนบริยางเลยบ่มีคนยางเลยนี่แหละครับเห็นงานในหน้าฝนก็ต้องทำใจ ทำงานในหน้าฝนก็ต้องทำใจนะทุกคนนะ อืม พร้อมแล้วที่จะมวนกับไหทองคำเพลงนี้ผมตั้งใจที่จะทำให้คนร้องตามทั้งประเทศ ผมตั้งใจจะให้น้องๆที่เป็นศิลปินด้วยกัน เอาไปร้องนะ อย่าตัวต่อครับอยู่ล้นชัวเป็นอย่างมันก็ขึ้นซ่าเพราะว่า ถ้าเขาพิมพ์ว่าอย่าตัวต่อมันอยู่หลังก็มาอยู่ล้นชัวถ้าเราไม่พิมพ์คำว่าเป็นภาษาไทยเนี่ยมันน้อยมากที่เราจะไปพิมพ์เป็นอยู่ล้นชัวภาษาอังกฤษเนี่ย เขาก็ต้องพิมพ์ว่าอย่าตัวถอดแม่นบ่ล่ะทีนี้วันนี้มันก็เลยขึ้นช้าอืม มันก็เลยขึ้นช้าเพราะอะไรครับอันนี้คือมันเป็น วิวออร์แกนิกนะ วิวออร์แกนิกคือวิวธรรมชาติวิวแบบดิบๆวิวแท้มันไป วิวแท้วิวธรรมชาติไม่มีการปรุงแต่งเขาเรียกว่าวิวออร์แกนิก จากเขาพรรษาแล้วค่ะแมน เออเสื้อ ข้างนี้เป็นยูกิข้างนี้เป็นลำไยมีไว้ครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นเกมมืออื่น มือนี้ผมกสิบอกไปซื้อว่า เขาซอยกันเสียเนี่ยมือนี่ เด็กเก่ามือแล้วกำลังเข่าแสนเป็นวิวออร์แกนิกเป็นวิวแท้อืม เป็นวิวที่คนเบิงแท้ๆแล้วที่สำคัญพอเราไปพิมพ์ชื่อว่ายูดนชัวอย่าตัวถอก มันในสัมผัสมันบอกยูดนชัวชัวอย่าตัวก็เลยคิดว่าเอายูดนชัวคุณอ่ะไม่ไม่ชัดเจนคุณไม่มั่นใจนะคุณไม่ชัดเจนคุณคลุมเครือ ครูยูดนชัวอย่าตัวถอกตอนแรกคนแต่งคิดว่าสิปาในภาษาอังกฤษพันอยู่ข้างหน้า เพราะภาษาอังกฤษอยู่ข้างหน้ามันพันมันพันคนหาคนขนาดคนหาเขายังบ่พอเนาะ คนต้องเขาไปนี่แบบแบบยางลึกเลยอ่ะ จะเห็น อืมต้องเขาไปในช่องของเจ้าของจะเห็น ก็เลยมาวิเคราะห์ว่ามันเป็นอย่างคือคลิกแล้วมันบ่ขึ้น มันเป็นภาษาอังกฤษ อืม มันเป็นภาษาอังกฤษก็เลยเปลี่ยนกลับมาว่าเพลงอย่าตัวถอดอยู่ล้นชัว วงเล็บนะ เพลงอย่าตัวถอดได้ด้วยครับเด้อพิมพ์อย่าตัวถอดไปเลยนะถ้างั้นมันไม่ขึ้นง่าย คนก็ไม่อยากดูทีเนี้ย ที่จริงมันต้องขึ้นเลยนะครับอย่าตัวถอดเนี่ย แต่ไปอยู่ในวงเล็บมันพิมพ์มันต้องต้องด้านหลังไง โอเค ถูกต้องไหมครับ ปั้นไหนทั้งมันคอมเมนต์คอมทั้งก็มือถืออีกสามเครื่องคุณ วารีเนี่ย วารีบาวเนี่ยสุดยอดมากแต่อยู่ต่างประเทศเป็นผู้มีอันจะกินร่ำรวยเสือที่ยุกิ อ่าช่วงนี้ปิดกันเออว่ะจะก็บอกเถอะ ช่วงนี้มันปิดกันเนาะ คนกดไลค์คอยเนี่ยปกติคอยคอยไลค์สดเนี่ยคนเบิ่งกว่าสี่ร้อยห้าร้อยเด้ มันก็มาปิดกันดีแต่โอ้ย อืมได้ไปหาที่ช่องไหทองคำค่ะถึงเห็นแม่น ผมงงเลยเนี่ยเอาผมพิมพ์คำว่า อย่าตัวถอด มัดเมื่อบ่ขึ้นผมต้องเข้าไปในเบิ้งในช่องไหทองคำมันจึงพอแล้วคนเอาแต่ว่ากันจริงสิไปหูบ่แล้วว่าเขาไปหาได้จึงจะพอ บ่พอล่ะครับพี่น้อง คอยเงินเลยว่ะอืม คอยเงินเลยเงินเลยขอบอกคำเดียวว่าเงินเลย อืม สวยว่าบ้านพี่น้อง เห็นลูกหลานเจ้า ลูกสาวเจ้าเนี่ยกับลำไยอ่ะเบิ่งที่ล่ะเอฟ ต้องเกาะอยู่ทั้งสองคน ลูกสาวใหญ่ก็ลูกสาวคนเล็ก นี่แหละครับง่วงงามคู ไปมองได้กับมวลไปมองใดคนกับมัก คน ของบอสโจก็เป็นบอก อันนี้บอสจ๋าก็งงคือกันแล้วเออตอนนี้ขึ้นแล้วค่ะอย่าตัวถอดเออเห็นมา ลองพิมพ์อย่าตัวถอดดิ
พิมพ์ขึ้นแล้วครับ
โอ้ ได้แท็ก ตอนตั้งแต่ปล่อยเพลง ไหม ได้แท็กไหม
เก้าเก้าหมื่นคนเอ้ยเก้าหมื่น ยอดดูเก้าหมื่นแล้วก็ติดเก้ามาแรง
เก้าหมื่นเก้ามาแรง โอ้ยแต่ก่อนมันไม่ขึ้นผมพิมพ์ทั้งวันมันไม่ขึ้นนะผมต้องขอมาเบิ่งในช่องเนาะโอ้ยสมพ่อ ขอเลยขอเลยเปลี่ยนซื้อไว้ว่าให้ทีมงานให้ออมมาออมเปลี่ยน อย่าตัวถอดขึ้นมาก่อนนะ เอาคำว่าอย่าตัวถอดแล้วก็วงเล็บอยู่ต้นชัวร์อยู่ที่หลัง อืม แค่พิมพ์ไหทองคำก็ขึ้นแล้วเออว่าไม่ไงนี่ลาวันสวัสดีครับเก่ามาแรกเลยมาสำเร็จแล้วเรามาย่างหน่อยมันก็โอเคเอ้า ห่วยเยอะว่าเนี่ย
บัดนี้ก็เลยว่า แต่ว่าก็ถือนี่ก็ถือว่าเลี้ยวอยู่ครับ
เลี้ยวเนาะออร์แกนิกเนาะ
แม่นครับแล้วก็
เดี๋ยวเพียวๆเลยทีนี้
เฮาบ่ได้ยิง ad ยิงหยังกันนี่ละจะได้เบิ่งว่าช่องเฮาคนเห็นหลายหน่อยส่ำใดนำ
อืม เดี๋ยวก็เลยมันก็เริ่มเปิดแล้วต่อไปนี้เพียงเข้ามาฐานเนาะ
ครับแต่ตอนนี้ก็ที่เก้ามาแล้วนะถือว่าโอเคแล้วเรียกหลักเดียว
หลักเดียวเอ๊แคปไปหน่อย
อืมครับมา แต่ว่าเป็นเก้ามาแรกในเก้ามาดึกเพราะว่าหาทุ่มแล้ว
เออ เอานะนะเราจะบอก
มันก็มา
บอกกันหน่อยบอก
คุณแม่แม่คุณแม่แม่ครับ
แม่แม่เบาหวานไปฉีดเบาหวานบอก
ช่วยกันด้วยนะครับ คุณแม่แม่พากันเบิ่งอยู่นี่พากันแชร์ซอยกันเด้อครับ
เอ
แล้วก็บอกบอก
้ยคุณแม่เนี่ยมิแต่เบิ่งอย่างเดียวนะวะนี่
บอกเทคนิคว่าเวลาแชร์อย่าไปเอาลิงก์ลงในเฟซนะครับมันมองไม่เห็น
เอาบ่
ปิดกันที่เราเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราแคปจาก
เอาดิ
YouTube ไปแชร์ในเฟซโดยตรงเนี่ย มันสิบ่เห็นครับแนะนำคือเอารูปลูกสาวเขานี่ครับโพสต์ แล้วแปะลิงก์อยู่ในคอมเมนต์อย่าไปแปะลิงก์ใส่ตั้งแต่เด้แปะลิงก์ไว้มันก็บ่เห็นคือเรา โพสต์แต่รูปซื่อๆแล้วก็เอาลิงก์เพียงนี่ไปลงในคอมเมนต์เจ้าของไว้จังซั่นมันสิเปิดการมองเห็นอะไรของเรา ขณะของน้องยูกิแชร์เองคนปกติกดหัวใจแต่ละบักหลายมันกดหน่อยๆนึงเนาะแชร์ลิงก์จาก YouTube นะครับเพราะฉะนั้นคุณแม่ต่างๆเราต้องทำงานของเราแล้วตอนนี้ครับต้องใส่กันแชร์ งานไข่เพิ่นเทียนให้เดียวเลยนี่อืม แล้วนะครับ
ว่าไง
ของบอสโจกดซื้อเพลงอุ๋งอิงกับบ่ขึ้นจ้าแม่นครับต้องเอาไปที่ช่องเลย
อุ้ย
เป็นปัญหาเดียวกันอันนี้เขาพิมพ์ว่าอยู่รถชัวร์กับบ่เห็น
บ่เห็นมัดมือมาเนี่ย
พิมพ์ว่ายาตัวเถาะกาบ่เห็น
บ่เห็นคนละเป็นเขาไปในคน
คุณไหทองคำยังเห็น
ขนาดข่อยเป็นเจ้าของค่ายคนน้ำหาเจ้าของยังบ่พออยู่ มันก็เลยบ่ขึ้นง่ายแล้วครับ
ออกจากน้องยู่มากค่ะว่าท่านโอ้เพิ่นสลับเบิ่งได้นี่เดี๋ยวเบิ่งน้องยู่เนี่ยเบิ่งคุณพ่อเนี่ยว่าท่าน
อ้าวโอ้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 ดีดี
ครับผม
เอ้าคุณตีเอียงเอียงติงมายัง
เอา เพิ่นส่งกับกลุ่มดีๆเด้
เขากลุ่มนี้แต่มันเด้งเขามาใส่ข่อยอย่าเพิ่งส่งมา